สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ ยี่สิบสี่ มิถุนาหกหก เราพามาชมรถเข้าใหม่ของที่ร้านอีกคันนะครับ คันที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เป็น Honda CB สี่ร้อย Super โฟร์ นะครับ VTEC หนึ่ง นะครับ รถปี สองพัน สองพันหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็น VTEC แล้วนะครับ เอกสาร Invoice สรรพสามิต รายละเอียดตัวรถ สภาพรถเป็นยังไงบ้าง ไปชมกันครับ ก็เปลี่ยนแนวนิดนึงแล้วกันนะครับ ปกติ CTW Rider จะจะเป็น chopper ซะส่วนใหญ่ แต่คันนี้สภาพมันสวยนะครับ ไม่ซื้อเข้าไม่ได้จริงๆนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณลูกค้าเก่านะครับ ซื้อขายกันประมาณ สาม คันแล้วนะครับ อุตส่าห์แบบเสนอมาให้นะครับเราบอกพี่มาเอาเลยนะครับ คุณราคาจบเราก็ไปยกถึงบ้านที่ปทุมธานีนะครับ ก็ขอบคุณเจ้าของรถที่ขายให้ติดต่อที่ร้านมานะครับ เราไปจบให้ถึงที่หน้าบ้านนะครับ ซื้อขายกันประจำนะครับ ก็สำหรับลูกค้านะครับ ซื้อรถไปเบื่ออยากเทิร์นอยากเปลี่ยนอยากขายอะไรเงี้ยก็ทักหาเราได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวพาไปดูเจ้าเขาเรียกว่าอะไรอะ VTEC หนึ่ง คันนี้กันนะครับ ก็ให้ความรู้เพื่อนๆเหมือนกันนะ ปกติผมไม่ค่อยไม่ค่อยใช้สายนี้หรอก แต่ว่าก่อนที่จะมาทำ chopper เราก็มีความรู้เรื่องเรื่องนี้บ้างนะครับ ก็ Honda Super โฟร์ นะครับ ผลิตก็ตั้งแต่ประมาณปี เก้าสอง เก้าสาม นะ รหัสตัวแรกก็จะเป็น เอ็น ซี สามหนึ่ง นะครับ แต่พอเปลี่ยนเป็น VTEC หรือ Tech หนึ่ง อ่ะ ประมาณปี เก้าเก้า สองพัน แล้วเนี่ย รหัสเลขคอจะเปลี่ยนเป็น เอ็น ซี สามสิบเก้า นะครับ VTEC หนึ่ง ต่างจาก Super โฟร์ ธรรมดายังไงบ้างนะ ก็มันก็จะเพิ่มระบบ VTEC เข้าไปนะครับ เป็นครั้งแรกเมื่อประมาณปี เก้าเก้า นะ ที่ใส่ลงไปใน Super โฟร์ นะครับ ระบบ VTEC คืออะไร ถ้าใครเคยขับ Honda เวลา Tech เปิดอ่ะ ท่านก็จะประมาณนั้นแหละ คือพอรอบมันได้ปุ๊บ Tech มันเปิดปุ๊บ มันก็จะเหมือนเทอร์โบอะครับ มันก็จะดึงขึ้นนิดนึงนะครับ เขาเรียกระบบ VTEC นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงจาก Super โฟร์ ธรรมดาไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เป็น เอ่อ พอจบจากปี เก้าเก้า ใช่ไหม ก็เป็น Tech หนึ่งเนี่ย ล้อหลังจะใส่ใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวเครื่องตัวอะไรก็จะเปลี่ยน โช้คเชิร์กอะไรก็จะเปลี่ยนนะครับ ก็ส่วนรายละเอียดเต็มๆแบบละเอียดอะ อาจจะลองให้ศึกษาดูใน YouTube ดูนิดนึงนะครับ ก็วิธีดูง่ายๆอ่ะ Tech ไม่ Tech เนี่ย ก็แบบดูดูเครื่องนะครับ ถ้าคนดูเป็นจะเห็นเครื่องก็จะรู้แล้วว่านี้เป็น VTEC นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ดูล้อหลัง ล้อหลังจะใหญ่กว่าตัวธรรมดานะครับ แล้วก็พวกไฟท้าย โช้คหน้าอะไรเงี้ยก็จะถูกเปลี่ยนไปนะครับ ก็มันจะมี Tech หนึ่ง Tech สอง Tech สาม Tech สี่ นะครับ คันนี้โดยรวมสภาพสวยนะนะครับ เราก็เลยต้องซื้อเข้ามาครับ ไม่ซื้อไม่ได้เลยนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเป็นพวก Super Four เนี่ยถ้าไม่ใช่เดิมๆหรือว่าไม่ได้แต่งแบบมีของแต่งจากที่ญี่ปุ่นมาหรือว่าถูกถอดไปหมดแล้วเนี่ย คือถ้าถูกถอดโช้คใส่ท่อก๊อปอะไรเงี้ยผมจะไม่ค่อยซื้อเลยนะครับ ส่วนใหญ่ที่ซื้อคืออยากให้มันเป็นแบบมีความเป็นญี่ปุ่นอยู่นะครับ อย่างคันนี้โช้คโชว่าท่อโยชินะครับ ทรงรถก็ไม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงจากเดิมมากนั้นนะครับ ตัวรถมีความสวยงามค่อนข้าง original เดิมๆนะครับ เราก็เลยเลือกตัดสินใจซื้อเข้ามานะครับ คันนี้รายละเอียดมีอะไรบ้าง ไปชมกันครับ คันนี้บอกเลยสวยนะครับ ถ้าใครหา Super Four นะครับ ซี บี สี่ร้อย นะครับ ฝากคันนี้เป็นตัวเลือกเลยครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ แค่ของแต่งแค่สภาพรถกับราคาที่จะขายคุ้มแล้วครับ Honda Super Four นะครับ จะให้ดิสมาเป็น twin disc นะครับ ดิสคู่ซ้ายขวานะครับ โช้คเทคหนึ่งเนี่ย มันจะมีลักษณะเหมือน เหมือนเป็นโช้คหัวกลับอะแต่ไม่ใช่หัวกลับนะ มันจะแบบมีมีเหมือนตัวที่จับดิสนะครับ ที่เหมือนทำให้เป็นโช้คหัวกลับนะครับ ซ้ายขวานะ ปั๊มเป็นนิสซินนะครับ ซ้ายขวา คันนี้ซีลโช้คไม่มีรั่วนะครับ เป็นปัญหาหลักเหมือนพวก Street อะนะครับ เวลาซื้อรถก็ต้องดูนิดนึงนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนก็เป็นพันนะครับ สองข้างนะ อันนี้เช็คให้แล้วไม่มีรั่วซึมนะครับ คันนี้ของแต่งเป็นสายถักนะนะครับ ขึ้นมาข้างบนเลยสายเบรกนะครับ ดูหัวนะครับ สองหัวนะทำไมต้องมีสองหัว เพราะว่ามีซ้ายขวานะครับ ก็ต้องมีสองเส้นนะ เป็นสายถักแยกไปซ้ายขวานะครับ อีกอย่างที่อยากจะให้ดูคันนี้คือคันนี้ใส่ยางแพงด้วยนะนะครับ ยางแพงคืออะไรคันนี้ใส่ Pirelli Rosso สามนะครับ ปกติเราจะเห็นใน Super Four ใส่แต่ยางแบบถูกๆใช่ไหมคันนี้เล่นของแพงนะครับ ดอกเต็มขนยางอยู่ครบนะครับ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะ ทั้งหน้าและหลังนะครับ น่าจะเป็นเอ่อดูเบอร์ก่อนนะครับร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ สิบเจ็ดนะครับ ยางหลังนะครับ นี่ตัวที่เป็น VTEC แล้วมันจะเป็นร้อยอ้วนๆนะ มันจะใส่เบอร์ใหญ่กว่าพวกปี เก้าเก้า ลงมานะครับ ไซส์ก็จะเป็นขอดูก่อน เป็น Rosso สามเหมือนกันนะครับ เบอร์ข้างหลัง ร้อยแปดสิบ โอ้ใส่ร้อยแปดสิบเลยร้อยแปดสิบหกสิบสิบเจ็ดนะครับ ดอกยางเต็มเต็มเหลือๆนะครับ คันนี้ยางแพงนะ ปกติเราไม่ค่อยเห็น Super Four ใส่ Rosso นะครับนะให้ยางก็กินขาดไปแล้วหนึ่งอย่างนะครับ ต่อเลยนะครับ ไฟหน้าโคมเพชรนะครับ ใส่กิฟไม่มีเหลืองนะ ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ไมล์ดิจิตอลนะครับ กระจกมองข้างแต่ง ปลอกแฮนด์ปลอกคันเร่งแต่งนะครับ นะเป็นของแต่งทั้งหมดตุ๊กเอ่อแฮนด์เป็นแฮนด์แต่งนะครับ ครับ ไมล์ก็เป็นดิจิตอลตรงกลางนะครับ มีเกจวัดน้ำมันแล้วมีวัดรอบนะครับ แล้วก็วัดความเร็วนะครับ top speed หนึ่งร้อยแปดสิบนะ ไฟเกียร์ว่าง ไฟเลี้ยวสูงต่ำนะครับ นะ ด้านบน อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะโชว์คือชุดสีนะ คันนี้ชุดสีสวยงามมาก นะครับ ผมขัดให้อีกรอบแล้วนะ ให้ดูความเงานะ นะเป็นออกน้ำเงินนะครับ น้ำเงินตัดลายเทาดำนะ ให้ดูความเงา ชุดสีไม่ค่อยมีตำหนิเลยครับ สีสวยถังสวย มี กันรอยนะครับ ด้านบนด้านข้างนะครับ กันรอยด้านข้างน่าจะเอา ซี บี สามร้อย เอ็กซ์ มาใส่นะครับ ของบ้านเรานะ คันนี้ท่อน้ำเปลี่ยนหมดเลยนะนะครับ เป็นของแต่งสีฟ้านะครับ เปลี่ยนยกชุดเลย ตัวหม้อน้ำมีก่ายหม้อน้ำนะครับ ซี บี สี่ร้อย นะ มีกันล้มนะครับ ซ้ายขวา ท่อเป็นท่อสแตนเลสทั้งเส้นนะครับ เป็นท่อแต่ง อ่ะ เดี๋ยวเราไล่ไปดูครับ เครื่องเทคหนึ่งเป็นแบบนี้นะครับ วิธีดูง่ายๆ มันจะไม่เหมือนเครื่องปี เก้าแปดเก้าเก้า นะครับ มันจะเป็นคนละแบบนะ ฝาข้างก็สภาพดีนะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับ ครอบท้ายสภาพสวยงามนะครับ ไม่ค่อยมีตำหนิ ไม่มีแตก ปกติเราจะเห็นมันแตกบ่อยเยอะนะ นะครับ Honda นะครับ ไม่มีแตก นะ ชุดสี เดินวนดูชุดสีก่อนแล้วนะครับ ชุดสีสวยนะครับ อ่ะ ถังสวยนะครับ สภาพภายนอกผมว่า โดยรวมก็โอเคครับ กับรถเกือบ เท่าไหร่ ยี่สิบสาม ปีนะ ถ้าเรานับว่ามันปี สองพัน นะครับ ชุดสีโอเค อ่ะ เดินวนกลับไปดูฝั่งนู้นใหม่ นะครับ มีการล้มนะครับ ท่อเนี่ยยังทองอยู่เลยนะ นี่ ดูความงามนะครับ ไล่ไปข้างล่างเป็นสแตนเลสนะ ยิงยาวไปอย่างนี้ครับ โยชิมุระปลายลุงนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ให้มาจากโรงงานก็คือโช้คโชว่านะครับ หลายตังค์นะ ส่วนใหญ่พ่อค้าชอบถอดแยกไปขายกันแล้วเอาโช้คก๊อปบ้านเรามาใส่ ผมว่ามันทำให้มันเสียรถอะนะครับ แล้วลูกค้าก็ต้องไปตามหากันซื้อ ซื้อแยกเดี๋ยวนี้น่าจะเกือบหมื่นแล้วมั้งคู่นึงนะ ต้องเมื่อก่อน หกเจ็ดพัน ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ราคาขยับไปหรือเปล่านะ แต่ว่ามันมาจากญี่ปุ่นมันเป็นโชว่าไง เรา ส่วนใหญ่ก็ถอดไปขายอะนะครับ แล้วเอาโช้คปลอมมาใส่เนี่ยผมว่า มันเสียรถอะนะครับ นะ อันนี้ก็ครบๆ ข้างหลังก็สายเบรกแต่งนะ ดูหัวนะครับ ยางเต็มๆนะครับ โดยรวมก็สภาพเดิมนะ งามๆ มา มาดูฝั่งนี้บ้าง บังโคลนท้ายเดิมนะครับ ไฟเลี้ยวแต่ง ฝั่งนี้อ่ะดูสเตอร์ก่อนนะครับ สเตอร์หลังแต่งนะ นี่นะครับ โชว์ว่า ครับ ครบๆจากญี่ปุ่นมันต้องเป็นประมาณนี้นะครับ นะ ฝั่งนี้ก็มีกันล้มนะครับ เครื่อง ไม่มีเยิ้มนะครับ เมื่อกี้ล้างรถฉีดน้ำเข้าไปไม่มีไม่มีคราบน้ำมันร่วงลงมากับน้ำนะครับ น้ำก็ยังดูสะอาดดูใสๆ นะครับ นี่ที่ผมบอกว่าท่อหม้อน้ำเขาเปลี่ยนหมดเลยนะครับ ว่าจะเป็นเส้นนี้นะครับข้างล่างที่เป็นวาล์วน้ำ แล้วก็เส้นนี้นะครับเขาเปลี่ยนยกชุด ฝาวาล์วทำสีทองนะ สายหัวเทรนสีแดงข้างในนะครับ สายถัก นี่สองข้างนะครับขนยางยังอยู่ สีโช้คไม่รั่วนะครับ ชุดสีสวยงาม นะ สวยนะครับคันนี้ ถ้าใครจะเก็บแบบ Super Four นะ ยิ่งใส่ร้อยแปดสิบด้วยยางหลังนี่ มองข้างหลังนี่ บึ้มๆเลยนะ นะครับ ใหญ่ๆเลยไม่เล็กนะครับ ดูเป็นทรงแบบพวกบิ๊กไบค์เลยนะครับ ใส่ร้อยแปดสิบด้วย อ่ะ โอเค เรามาฟังเสียงเครื่องครับ ครับ มา เดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังท่อ ปกติ VTEC หนึ่ง เสียงยังเงียบอยู่นะครับ ถ้าดูลักษณะท่อยาวๆนะ น่าจะหวาน น่าจะนุ่มนะครับ ดูระบบไฟกันก่อนนะครับ ไฟหน้า หลอดขาวนะครับ สูงต่ำนะ ติดปกติ นะครับ ไฟเลี้ยว ดูด้านหลังกันบ้างนะ ไฟท้ายติด เลี้ยวขวาติดนะครับ หน้าไมล์ติด ติดครบหมดนะครับ สูงต่ำนะ ติดปกตินะครับ แต่ดัง คือที่ต้องเทสระบบไฟให้หมดเพราะว่าบางทีแบบ รถไปถึงลูกค้านะครับ มันต้องติดตามในคลิปนะนะครับ เดี๋ยวเราลองเบิ้ลดู นะครับ รอบขึ้นปกตินะครับ เสียงไม่ค่อยดังนะครับ เสียงจะแบบนุ่มๆหวานๆนะครับ ผมไม่อยากเบิ้ลจนรอบตัดนะ เอาแค่พอประมาณนะครับ โอเค ขออนุญาตดับเครื่องนะครับ ไม่ใช้งานได้ปกติหมดนะครับ ถ้าให้พูดถึงตำหนิคันนี้นะ ผมว่าแค่เก่าตามอายุบางจุดนะครับ แต่ถ้าพูดรถถึงรถ ยี่สิบสาม ปี ผมว่าสวย โคตรสวยเลยอะ พูดงี้กัน ถ้าเราเทียบกับอายุมัน ยี่สิบสาม ปีแล้วสภาพแค่นี้นะ ผมว่าแม่งก็หล่อแล้วครับนะครับ กับ VTEC หนึ่ง นะครับ ชุดสีให้ดูความเงา คือบางทีลูกค้าต้องเทียบกับอายุนะ ท่านซื้อรถเก่านะ นะครับ รถเก่าคือรถ ยี่สิบ ปีขึ้นนะ ยี่สิบ ปีขึ้นสมัยก่อนคืออะไรอะ ก็พวก พวกคอนคอร์ด พวกอะไรประมาณนั้นนะครับ มันก็ใกล้ๆกันแหละนะครับ แต่ได้สภาพนี้สำหรับผม ยี่สิบสาม ปี รถสภาพนี้ถือว่าโคตรใหม่เลยนะครับ ยางก็คุ้มแล้ว ยาง Pirelli Rosso สาม เบิกใหม่ เท่าไหร่ น่าจะเป็นหมื่นนะ ผมจำไม่ผิด มือสองก็หลายตังค์อยู่นะครับ อันนี้ก็ใส่ยางแพงมาด้วย มันบ่งบอกว่าเจ้าของเขารักษา เขารักรถอะนะครับ เขาถึงใส่ของแพงนะ ดูอย่างสายพวกสาย สายคลัตช์ดิ เนี่ยก็เพิ่งเบิกนะ แต่ยังเป็นของใหม่อยู่เลย ท่อน้ำอะไรก็ใหม่ๆนะครับ มากับราคาที่จะเปิดต่อไปนี้นะครับ แม่งพอๆกับ Street เลยนะครับ แต่ก็เขาเรียกอะไรนะ ผมก็ตามสภาพแล้วกันนะ คือมันตามราคาตามตลาดแล้วกัน ผมไม่อยากขายแพงกว่าตลาดนะครับ แต่ว่าคันนี้ก็อาจจะแบบตึงๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าสภาพมันสวยนะครับ Honda CB สี่ร้อย Super โฟร์ VTEC หนึ่ง นะครับ ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วกันนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถ Invoice สรรพสามิตเช็คในระบบเรียบร้อย มีไฟล์เช็คในระบบด้วยนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ กับ Tech หนึ่ง ยาง Rosso สาม โช้ค Showa ท่อโยชิ แล้วก็ของแต่ง แล้วก็สภาพรถชุดสี พิจารณาดูนะครับว่าถูกหรือแพงกับราคานี้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท สภาพนี้ผมว่าไม่ค่อยได้มีในตลาดหรอก เชื่อเหอะ ถ้าท่านแบบอยากจะหาเทคหนึ่งแบบสภาพแบบนี้นะ หายากนะครับ แล้วนับวันมันยิ่งหายากลงมาเรื่อยๆ เพราะว่ามันเลิกผลิตและเป็นรถที่ทุกคนเริ่มแบบ ถ้าไม่ได้เดือดร้อนแล้วก็เริ่มเก็บกันแล้วนะครับ โอเค Honda CB สี่ร้อย Suer four VTEC หนึ่งนะครับ Invoice สรรพสามิตราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ CTW เรามีรถเข้ามาตลอด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ